สวัสดีค่ะ ค่ะครูชื่อครูรพัรดานะคะ ปีทองธนโชติค่ะ ครูสอนระดับชั้นม.2 เนาะ อันนี้ก็คือห้อง2/4นะคะ ที่ครูจะสอน เทคนิคการสอนของครูก็คือว่าพยายามเอากิจกรรมให้นักเรียนปนกับเรื่องของ เนื้อหาในการสอนทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่กับสิ่งนั้นให้มากที่สุดเนาะ เพราะว่าเด็กม.ต้นน่ะเขาไม่ฟังเราอธิบายตลอดทั้งคาบ ดังนั้นจะต้องมีอะไรที่แบบดึงดูดใจหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องไปกับเราตลอดเวลา ต้องควบคุมชั้นเรียนให้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะคะว่าวันนี้กิจกรรมอะไร วันนี้กิจกรรมที่สอนเนี่ยก็คือว่าจะใช้ Quizizz นะคะ ก็คือว่าจะสอนบทเรียนใน Quizizz แล้วก็พอแต่ละบทผ่านไปแต่ละหัวข้อผ่านไปก็จะให้เด็กนักเรียนตอบคำถามเนาะแล้วก็มาแข่งกันเป็นใครคะแนนสูงสุดอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ พอกินข้าวพุ้นจริงๆจะไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะชื่อครูออนวิชดากาวินนะคะชื่อเล่นชื่อครูแอมนะคะสอนในรายวิชา หน้าที่พลเมืองนะคะชั้นม.4 นะคะแล้วก็สอนในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะของนักเรียนแผนการเรียนไทยสังคมนะคะวิชาการปกครองท้องถิ่นไทยแล้วก็วิชาสื่อและสังคมในโลกยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ ก็สไตล์การสอนนะคะก็จะสอนตั้งแต่เรื่องของการให้ข้อมูลความรู้นะคะสอนแบบเลคเชอร์เนาะแบบบรรยายนะคะสอนโดยการใช้เกมนะคะก็เกมก็จะมีทั้งตัวเกมที่เป็นเกมทดสอบความรู้แบบออนไลน์แล้วก็เกมที่เป็นบอร์ดเกมนะคะในชั้นเรียนนะคะก็นักเรียนก็จะได้ฝึกนะคะฝึกการเรียนรู้นะคะแล้วก็เรียนหนังสือนะคะทั้งเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็เรียนรู้โดย การทำกิจกรรมกลุ่มนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการสอนนะคะโดยใช้พวก ปรากฏการณ์เป็นฐานปัญหาเป็นฐานเกมเป็นฐานนะคะขึ้นอยู่กับว่า บริบทของการเรียนเรื่องนั้นเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรอยู่แล้วก็วิธีแบบไหนน่าจะเหมาะกับ เงื่อนไขของเวลานะคะบริบทของนักเรียนบริบทของโรงเรียนณขณะเวลานั้นประกอบไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะครูKruThitikaปิณภูมินะคะ ชื่อเล่นครูพึ่งค่ะ ปัจจุบันสอนม.1 แล้วก็มีวิชาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสอนชั้นม.4 วิชาสิทธิมนุษยชนค่ะม.1 ก็จะสอนวิชาสังคม อย่างเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่าวิชาที่ครูสอนกำลังสอนเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมในวิชาพระพุทธศาสนาค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะคุณครูรัติการจำอินค่ะ ได้รับมอบหมายนะคะให้สอนในรายวิชาพระพุทธศาสนานะคะระดับม.4 แล้วก็ม.5 นะคะวันนี้นะคะดิฉันนะคะได้ทำการสอนนะคะเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะคะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาและการพัฒนานะคะโดยวันนี้นะคะได้นำหลักธรรมนะคะมาสอนให้แก่เด็กๆนะคะในเรื่องของความสันโดษนะคะแล้วก็เรื่องของหลักอิทธิบาท4นะคะต่างๆนะคะแล้วก็กิจกรรมในการทำวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ active learning นะคะให้นักเรียนได้ทำเกมนะคะตอบคำถามแล้วก็ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์นะคะวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนในห้องด้วยนะคะกิจกรรมเหล่านี้นะคะจะได้ส่งเสริมให้นักเรียนนะคะมีการพัฒนาและนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชมัยพรแซ่วีนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้สอน เรื่องเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลนะคะ กิจกรรมที่เราให้ทำก็คือให้เด็กรวมกลุ่มกัน แล้วก็ให้ช่วยกันระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายทั้ง 4 ด้านนะคะของรัฐบาล แล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้เด็กๆออกมานำเสนอหน้าห้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูสยานันท์ศรีโกศลศรีเลิศนะคะ ครูออนนะคะ ก็สอนในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ ครูออนก็สอนในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ เรื่อง ความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งในคาบนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนนะคะได้ จับกลุ่มแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับหน่วยงานระหว่างประเทศนะคะ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะคะ ก็ให้นักเรียนไป ออกแบบ PowerPoint นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันนะคะ Canva ในการ present งานนะคะ แล้วก็ให้ออกมานำเสนองานหน้าชั้นเรียนค่ะ
สวัสดีครับครูกิติชัยเมืองมูลนะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นการสอนนะครับในรายวิชาล้านนาพาลงทุนนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะให้เด็กนะครับทำเป็น paper นะครับ presentation เนาะจาก local to global นั่นหมายความว่าสินค้าจากชุมชนสู่สากลโลกนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้เด็กนะครับไปทำอินโฟกราฟิกนะครับ โดยการออกแบบนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นโปสเตอร์นะครับโปรโมทสินค้านะครับ เพื่อที่จะต้องการให้เราเนี่ย นำสินค้าที่เราได้นำเสนอไปเมื่อกี้เนี่ยให้รู้จักในสากลเพิ่มมากขึ้นนะครับ และทีนี้เนี่ยการลงมือกันในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ในเรื่องของการหาผลิตภัณฑ์นะครับในชุมชนเพื่อที่จะส่งเสริมนะครับให้สินค้าของเราเนี่ยได้รู้จักกันทั่วโลกนะครับ และทีนี้เนี่ยการลงมือกันในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ ในเรื่องของการหาผลิตภัณฑ์นะครับในชุมชนเพื่อที่จะส่งเสริมนะครับให้ สินค้าของเราเนี่ยได้รู้จักกันทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับของครูเนาะ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับของเทอมนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับนักเรียนที่จะขึ้นม.3 ในปีหน้านะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีนะครับ ผมวรากร อ่อนวิบูลย์สิรินะครับ ก็เป็นคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมของโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนะครับ ก็จะนะครับจัดการเรียนการสอนที่เราได้เห็นไปนะครับ สิ่งที่ผมได้จัดการเรียนการสอนในเนื้อหาในส่วนของปัญหานะครับทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเงินฝืดเงินเฟ้อ เด็กก็จะได้มีส่วนร่วมในการเขาเรียกอะไรแสดงความคิดเห็นตอบคำถาม อันนี้ก็เป็นกลวิธีหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะเป็นการเน้นย้ำองค์ความรู้ในตัวของเด็กด้วยเช่นเดียวกันว่าเมื่อเราสอนไปแล้ว เด็กนั่นเองมีความเข้าใจในเนื้อหาเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน ก็เป็นสิ่งที่เด็กจะสะท้อนกลับจากคำถามที่เรานั้นได้เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้มีการโต้ตอบพูดคุย มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญที่จะเป็นตัวเช็ค นะเป็นการประเมินเชิงประจักษ์ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาที่เราสอนมากน้อยเพียงใด ฉะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมเองนะครับเอามาใช้หลักเลยในการที่จัดการเรียนการสอนโดยการใช้คำถามเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวนำในการที่จะไหลเข้าสู่เนื้อหาต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกัน รวมถึงนะครับเราก็มีการมอบหมายงานนะครับให้นักเรียนลองไปดูซิว่าบนโลกใบนี้นะครับหรือประเทศต่างๆในโลกใบนี้รวมถึงประเทศไทยเนี่ย มีปัญหานะทางเศรษฐกิจ หรือวิกฤตทางเศรษฐกิจอะไรบ้าง นอกเหนือจากตำราที่เด็กได้เรียนไปแล้วว่ามันมีเงินฝืดเงินเฟ้อการว่างงาน แต่ในความเป็นจริงในทางเศรษฐกิจของสังคมโลกแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่มันเรายังไม่รู้อีก หรือมันมีปัญหาอะไรที่ซ่อนไว้อยู่ เราก็ต่างไปสืบค้นเอามาแชร์มาเติมเต็มในห้อง มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เด็กนั้นมีองค์ความรู้ที่รอบตัวมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากตำรานะครับในตัวบทที่มีการกำหนดไว้ตามตัวชี้วัดสิ่งเหล่านี้ มันก็สอดคล้องกับโลกในยุคปัจจุบันในเรื่องของทักษะแห่งการเรียนรู้ว่าเด็กเองนะครับไม่มีการเรียนไม่ใช่ว่าเรียนรู้เฉพาะในตำราหรือในห้องเรียน แต่เด็กสามารถเรียนรู้จากสื่อสังคมออนไลน์ในโซเชียลมีเดียมากมาย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เด็กนั้นมีการกลั่นกรองเรียนรู้ แล้วก็ฝึกการค้นหาข้อมูลด้วยตนเอง ฉะนั้นการเรียนรู้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลาและทุกที่ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกลวิธีหนึ่งนะครับหรือเทคนิคการสอนเล็กๆ ส่วนหนึ่งนะครับของผมเองนะครับ ฉะนั้นก็ เป็นตัวจุดขายของกลุ่มสาระการเรียนรู้ของเราที่คุณครูแต่ละคนนั้นต่างมีเทคนิคกระบวนการที่จะเป็นตัวส่งเสริมศักยภาพ และความเป็นเลิศทางวิชาการทางด้านสังคมศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ